สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้ก็มา ดูอาการตกมันของพี่โก้ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาถามคุณตาดูครับว่าการตกมันของพี่โก้เป็นยังไงครับ
นี่มันตกหยุดหยุดหายนี่แหละครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณตาครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้ลำบากวันนี้ลำบาก
ไม่ใช่ตกมันออกไหมครับวันนี้
ไม่ออกเลยฮะหลายวันแล้วโก้หลายวันแล้วครับผม
อ๋อ
3-4 วันแล้วฮะ
3-4 วันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ก็เป็นธรรมดานะ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ทำใส่หรอกนะ
ครับผม ก็เป็นช้างวัยรุ่นเนาะ
ครับผม
ยังเคยตกมันออกแล้วเยอะไหมคุณตา
ได้ยินเขาว่าตกออกเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อ
ได้ยินตาลุงลุงปู่ลุนก็บอกว่าถ้าตกเนี่ยตกไหล เยอะเลย
ครับ แต่ปีนี้ยังไม่เห็นออกเยอะใช่ไหม
ปีนี้ออกแค่นี้เอง
อ๋อ
ออกหยุดหยุดหายหายนี่
ครับ วันนี้ก็คุณตาก็ไปไหนมาสายจังวันนี้เก็บอึสาย
ไปเก็บ ไปตัดหญ้ามาครับผม
โอ้ตัดหญ้ามา
ครับตัดหญ้ามาฝนตกด้วยโอ้ลำบาก
ไปตัดไรไหมครับ
ตัดไกลครับประมาณ 3-4 โลนู่นแหละ
อ๋อครับผม
อยู่แถวบ้านศาลานู่นแหละ
อ๋อวันนี้คุณตาก็เลยมาเก็บอึสายหน่อยเนาะ
ครับเก็บสายวันนี้เก็บสายทุกวันเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็3 วันไปตัดครั้งหนึ่งบ่
3 วันตัดครั้งหนึ่ง
อ๋อครับผม
วันนี้หมดแล้วอยู่นู่นฮะ
โอ้ย่านะ
ครับหมดรถนี้แหละเหลือประมาณซาเล้งนึงนี่
อ๋อ ครับผม นี่ก็คุณตาก็มาสายหน่อยนะครับเพราะว่าไปตัดหญ้าไกลครับผมวันนี้ ก็หลายเชือกเนาะ
ครับหลายเชือกครับดีแล้วเอาคำน้อยออกก่อน
หลายเชือก อ๋อครับผม นี่ก็คุณตาก็กำลังมาทำความสะอาดนะครับผม เพราะว่า
วันนี้สายหน่อยวันนี้สายหน่อย
ครับผม
สายย่อวันนี้สายย่อ
สายโย
สายย่อกับเหนื่อยด้วย
<laughs> ครับ
แต่ว่ามันเหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยบ้างแหละคนเรามันต้องมีวันเหนื่อยวันไม่เหนื่อยบ้างแหละ
ครับ คุณตาก็มีใครมาช่วยคุณตาวันนี้
นี่คุณลุงครับแกไปขนหญ้าให้ครับผม
โอ้นี่ครับเป็นคุณลุงของคุณตาเกตนะครับมาช่วยไปตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าที่บ้านไหน
บ้านสโน
บ้านสนุโอ้
ครับ
ออกจากบ้านตะกลางไปประมาณ2 โลเนาะ
ไม่ออกจากบ้านตะกลางไปประมาณกิโลนึงบอกให้ลูก
ประมาณนั้นแหละเรื่องชัดเจนแหละ
ครับ
อันนี้ก็ขูดขี้ไม่สะอาดนะวันนี้ดูแล้ว
ครับ วันนี้ก็ที่หมู่บ้านช้างครับฝนก็ตกมาในลินนะครับวันนี้
มัน ตกดูนู่นก็ตกตรงตัดหญ้าก็ตก
อ๋อครับ
ไม่ได้ตกลิ้นๆนะตกเปียกเหมือนกันนี่ตาเปียกหมดเลยนี่
ครับ แต่อย่างนี้ก็แค่นี้ครับไม่ตกไม่เยอะครับในลินครับวันนี้ ถ้าตกแรงกว่านี้หน่อยคงจะดีหญ้าจะได้ไม่เหี่ยวจะได้มีชีวิตชีวาขึ้นหน่อยเนาะคุณตา
ครับผม ครับโอ้โอ้ย ไม่กินไรเด้อลูก
แต่ขมับก็บวมๆอยู่นะคุณตาเนาะ
โอ้บวมตาบวมหมดเลยนี่
ครับ สงสัยจะอั้นบ่หรือยังไงคุณตาเนาะ
ต้องใช้อันเลยดูมันทำหรอก
ครับ
ทำเนี่ยแม่โก้มันไม่ใช่นิสัยแบบนี้
อ๋อครับผม
นิสัยจะดีกว่านี้นิดนึง แต่นี่นิสัยแบบนี้มันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะนี่
อ๋อ ที่คุณตาเลี้ยงมานะ ที่เห็นเขามานะ
ไม่ใช่
นิสัยไม่ใช่อย่างนี้บ่ อ๋อครับ
ใจโก้จะกินอยู่ตรงไหนกินอยู่ตรงนั้นเลย ไอ้นี่กินเล็มมาเรื่อยเบ้น
ก็หันชำเลืองมองเรื่อยเนาะตาเนาะ
ครับ แต่ก็ยังบอกได้อยู่
ครับแต่ก็เชื่อฟังดีอยู่นะครับผม
เดี๋ยวไปตรงเก่าเขาเคยไปนั่นแหละ
แล้วได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้อะไรเนาะพลายคำน้อย
ครับทางไอ้นั่นฮะ
พังอะไรครับทำคอกบ่
ทางคอกกับผม
อ๋อ ผมนอนอยู่บ้านได้ยินเสียงกลงกลางกลงกลาง
ได้ยินอยู่แต่ผมไม่ลุกมามันกลางดึก
ครับ
แล้วมันเหลืออยู่ข้างนึง
ครับผม
เดี๋ยวเย็นๆจะมาซ่อมให้มันเสร็จ
ครับตอนนี้คุณตาก็ ทำความสะอาดไร่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับที่ของพลายคำน้อยที่ว่า กลางคืนเสียงดังก้งเกล้งเกล้งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม ว่าพังยังไงครับผม นี่นะครับผลงานของพลายคำน้อยเมื่อคืนครับนี่ ที่กั้นข้างหลังครับพังเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับผม FC ครับนี่ ผมนอนอยู่บ้านนี่ได้ยินเสียงกลงกลางกลางทั้งคืนเลยครับผมนี่
ท่านได้เจาะ
เห็นไหมครับนี่ ก็พังหมดเลยครับนี่
มีคนถือให้แล้วก็ได้เจาะ
ข้อของ พลายคำน้อยครับผม เพราะว่าดันถอยหลังครับก็เลยพังนะครับผม ตอนเย็นบอกว่าคุณตาจะมาซ่อมนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู พี่หนุ่มของเรานะครับผมตอนนี้คุณตาก็กำลังจะไปเก็บ ของพี่หนุ่มนะครับผม นะครับ พลายคำน้อยครับผม คุณตาก็เอามัดไว้แต่เช้าเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะถามคุณตาดู นะครับผม นี่ครับ คุณตาก็ยังไปเอาอาหารมาโยนให้ก่อนนะครับ คนที่ เก็บอื้อนะครับ สวัสดีครับน้อยพี่หนุ่ม
ครับเร็ว
คือฟังคำสั่งดีอยู่นะครับผม โอ้คุณตาเอารถไถมาครับไม่ใช่เอาหญ้านะครับ
ไม่เอายาก
เอารถไถมาเก็บอึนะครับผม
ครับ เดิน มวย
ได้ยินเสียงคุณตานี่
มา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 
พูดคำเดียวครับถอยจากเลยครับผม
ไป มา มา มวยมวย มวยมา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  ไป เอานี่
เป็นไงคุณตาวันนี้พี่หนุ่ม
เอา โอ้พี่หนุ่ม น่าจะตกมันนะ
เอาแล้วจะไปแห่งานควานเสือได้ไหมนี่
มันสงสัยจะไปไม่ได้นะนี่
ครับ
เอ๊ะอาลาบาอะไรเนี่ยไอ้วิสุทธ์
ออกตัวไหนคุณตาออกตัวไหนนี่
ฮะ
เขาออกเริ่มออกตัวไหนครับ
เอ้าฮะ
เขาเริ่มออกตัวไหนนะมัน
เขาออกมาหลายวันแล้วแต่ ไม่เคยเห็นเขาออกแรงขนาดนี้
อ๋อวันนี้คุณตาเลยเห็นออกใช่ไหม
ครับเดินมวยมวย
ออกทั้งสองข้างหรือออกข้างเดียว
เดินมวยเดิน ทำไมไปกัน
เอาน้องนู่นครับที่ขมับของเขาครับ นั่นครับออกซึมๆนี่นะครับ
เดินมวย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  เดินมวย
ทีนี้คุณตาก็บอกให้เขาหันไปคนละข้างนะครับผม
เอา นี่เอา
เพราะว่าเพื่อความระมัดระวังครับผมต้องบอกให้เขาไปคนละข้างครับ
เอานี่
เพื่อความปลอดภัยก็จะได้ทำความสะอาดได้นะครับผม
นี่
ไม่ใช่เป็นการทรมานหรือทำลายช้างอย่างใดนะครับผม
เอานี่เอา
เพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็เซฟควานด้วยนะครับ โอ้ทั้งสองข้างเลยไหมคุณตา
มันข้างนึงมันยังไม่ออกเลยตาไปบีบถึงมันจะเห็น
โอ้เห็นต้น
ไอ้ข้างที่ออกก็ตาบีบดูนะ
โอ้บีมันออกเลยใช่ไหม
มันออกไปขี้ไก่ตัวเล็กๆนิดๆมันไม่เปิดรูนะ
คือว่า คือเป็นอาการเริ่มต้นของช้างเนาะใช่ไหมตาคุณตา
ครับผม
ก็จะออกเป็นขี้ไก่ก่อนเนาะใช่ไหม
ครับ แต่ตัวนี้สงสัยมันจะออกหายเหมือนไอ้คำน้อยแล้วมั้ง
หรือจะตกมันตกหญ้าว่าหญ้าอ่อน
มันไม่ตกยาแล้วตัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้ว
อ๋อเพราะว่าอายุเขาก็ได้แล้วเนาะ
อายุเขาได้มากแล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้ตั้งแต่ เทพเสียไปเขาก็ไม่เคยตกด้วย
เนาะ ครับ
เอา
อ๋อ คือนั่นอ้วงเขา
แต่ว่างแล้วไปแล้ว
เหมือนกับระเวงนะคุณตาเนาะยินเสียงดังระเวงครับพี่หนุ่มครับ
ระแวงกล้วยกล้วยนั่นแหละระแวง เอาหนุ่มมาเอาละเอา หนุ่มสุรินทร์ขึ้นมาที่ไหน
อืม
คุยแล้วก็บึ้งได้
ถ้าได้ยินเสียงคนเยอะก็ระแวงครับพี่หนุ่มของเราครับ
เอานี่
ชอบอยู่แบบ เงียบๆนะครับผม
แต่อยู่แบบนี้กระตาคนศพคนกระตานี่แกไม่ทำอะไรนะแกไม่คุณฟังคุณฟัง
สงสัยเห็น
แต่ถ้าท่านได้เห็นไปแล้วก็แล้วไปหรอก
สงสัยเห็นควานช้างมาดูเยอะครับเลยระแวงนะครับ
ครับผม
เพราะว่านู้นก็ช่องอะไรมานู่นช่องแฟมิลี่สีทับไทยมาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ผมกำลังเทตอหม้ออยู่ผมได้ยินเสียง
ครับ
โอ้เสียงนะเสียงนี้คุณตาได้ยินเสียงทุกวันนะคุณตาเนาะ
ได้ยินเสียงทุกวัน
เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลเสียงคุณตาดังถึงบ้านผมครับเป็นอย่างนี้ทุกวันครับผม
เสียงทุกวัน
ว่าใครเป็นอะไรครับก็เลยมาดูครับ
ครับ ครับ
ไม่มีใครเป็นไรหรอกครับ
อ๋อ
ครับผม
บอกให้เจ้าหนุ่มเขาบอกให้พี่หนุ่มเขาหมุนไปทางนู้นฮะ
ครับเพราะว่ากำลังทำความสะอาดต้องบอกให้หันหน้าไปทางอื่นครับผม
เอามาตอนไหนครับนี่
โอ้มาหลายวันแล้ว
โอ้มาหลายวันแล้ว
เอาเหรอ
ครับผม
มา
เกือบได้อาทิตย์นึงแล้วนะคุณตาเนาะใช่ไหม
กับได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ถอยเบน มวย ไอ้วิสุบนนอนนี่เนี่ยฮะ
ไอ้หนุ่มคนตาย
นี่
โอ้เสียงดังฟังชัดเลยครับ
หนุ่มคนตายาว
หนุ่มรูปหล่อครับผมวันนี้
เรากำลังเทหลังช้างนะครับ ก็เลยมาดูครับ
ผมกำลังเก็บ กวาดที่นอนให้เขานี่วันนี้เลยนี่ วันนี้อากาศสวย
วัดที่นอนให้เขา
ห้อยแล้ว
อะ
ห้อยแล้ว
โอ้สงสัยจำได้ไปเนาะคุณตาใช่ไหม
เอา
ฮะคุณตา
เดี๋ยวจีนะเดี๋ยวตอนนี้ห้อยมาบึ้งตัวสู้
ฮะคุณตา
ครับ
สงสัยจำได้ไปเนาะควานเสืองานนี้เนาะ
คอยดู2-3 วันถ้าเขาออกแรงก็ไม่ไป
โอ้ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
เอา โอ้
วันนี้
สมุนมาอีกแล้ว
ควานช้างเราก็ได้ยินเสียงก็มากันเยอะเลยครับช่อง
ไปงาน
กล้วยเจียงก็มานะครับผม
เสือเหรอครับ
ครับผม
ว่าจะไปกับเขาอย่างนั้นแหละมันจะไปได้ไหมมันออกที่ไกลนี่
มา ช่วยดูแลกันครับผมเพราะว่าถ้ามีอะไรมาก็ได้ช่วยเหลือกันได้นะครับผม
ไปงานควานเสือ
ครับ
เนี่ยเกิดอาการมันมีอาการตั้งแต่ขึ้นมาแล้ววันนั้นน่ะอ๋อนี่นะ
แต่มันไม่ออกแรงนะ หมานี่ มันก็อยู่แค่นี้แหละ
มันไม่ออกแรงแต่มันพอกระเทือนเนาะ
มันพอกระเทินนะ ก็เหมือนไอโก้มันก็รีบๆหายไปเลยเนาะ
ครับ
ช้างมีอาการที่จะ ตกมันนะครับ
จะไปไอ้บอกว่าเธอมึงยังไง
ของ แล้วใครบอกเครียดแน่นอน ควานเสือ
นะ
เครียดแน่นอน
ไอ้เคลียร์เดี๋ยวนะไม่เคลียร์ให้ผมดูแลจ่าทุ่มเลยให้กี่ไปตุ่ม
เรื่องเครียดรอจี้ผม
ไอ้เคลียร์ฮะไอ้ยิงไอ้
มาแล้ว
ยิงไอ้เคลียร์เลย
มาหลายวันแล้วนะครับ
ได้ก็เคลียร์แล้วเคย
มา
แต่ยังจะยิงบัวขันป่วยก็ได้ ป่วยแล้วกันระแวง เคลียร์ไอ้ห้อย ฮะอาเท่าที่ประทันคอไว้รอด ลองดูจะละตู้
นี่อาคู่กัน
กูคอเลยจะคอนั้นเอา ไอ้บ้าป้าพรองเหรอ
นี่ก็เสวนากันอยู่ครับภาษาสวยครับก็จะฟังบอกนะครับ
ไอ้บ้าป้าพรองบ้าป้ามาเลย
ผมเห็นช้างมันร้องผิดปกติวันนี้
ไม่บอกไง บอกมันถอยไปทางนึงมันไปทางนึงอยู่เหมือนกัน
ตาไปบอกผมดิ บอกผมเข้ามา ไอ้ถือจริงๆดูว่าปล่อยไปเยอะไป
โอ้หมุนก็มาด้วยนะครับเดี๋ยว
สมุนผ่านไม้เยอะ
สองตัวสามตัวครับ เจ้าของมันก็วิ่งไปด้วยนะครับ
ลูกมันไม่เราพังอะไรเนี่ย
สี่ตัวนะครับ
ตาใครทำมีดให้ตาสวยจังเลย
ไอ้มีดเขาเอามาให้ลุงรุ่นเด็กเขาทำมาให้ตาตรงนั้น แต่อันหนึ่งมันใหญ่
ก็เก็บ
ใครโตวะ
กวาดทำความสะอาดของเซโก้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ตามเมียเนียนเดียวเอง
สำหรับคลิปนี้ก็
สวยตัว
ให้จีทุกท่านนะครับผมได้รับชมเป็นแค่นี้ก่อนครับ
สวยอยู่เขามีชื่อเรียบร้อยด้วย
อย่าลืมฝากกด
ไหนชื่อ
นี่
แชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องพลายถึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม